การเผชิญหน้ากับเงามืด มหาสมุทรเริ่มปั่นป่วน เงามืดค่อยๆก่อตัวขึ้นรอบตัวเอเลนและไคออส ดวงตาสีแดงเพลิงของอัสทรอสส่องประกายอยู่ในความมืด เสียงของมัน ดังสะท้อนผ่านกระแสน้ำ ในที่สุด ข้ารอเวลานี้มานาน เจ้าจะกลับมารับชะตากรรมของเจ้าแล้วหรือยัง อัสทรอสกล่าว ไคออสยืนขวางหน้าเอเลน มือของเขากำแน่น กระแสน้ำรอบตัวเริ่มหมุนวนเป็นพลังเวท ข้าจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้าทำร้ายเธออีก ไคออสพูดเสียงเข้ม เอเลนรู้สึกได้ว่ามหาสมุทรทั้งผืนกำลังสั่นสะเทือน เธอสามารถสัมผัสถึงพลังของเงามืดและพลังของไคออสปะทะกัน แต่เธอก็รู้ได้ทันทีว่าไคออสกำลังเสียเปรียบ คำพูดของไคออสจากอดีตผุดขึ้นในหัวของเอเลน เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งมหาสมุทร เจ้าต้องจดจำพลังของเจ้า เธอหลับตาลง และปล่อยให้สัญลักษณ์เรืองแสงบนแขนของเธอส่องประกาย เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่เธอรู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ น้ำทะเลรอบตัวเธอเริ่มไหลเวียนผิดธรรมชาติ พลังแห่งจันทราสมุทรเริ่มตื่นขึ้น อัสทรอสคำรามอย่างเกรี้ยวกราด เจ้าไม่มีวันปลุกพลังนั้นขึ้นมาได้ มันปล่อยเงามืดออกมาโอบล้อมเอเลน แต่ก่อนที่เธอจะถูกกลืนกิน ไคออสกระโดดเข้ามาปกป้องเธอ ไคออสตกอยู่ในอันตราย เงามืดพันรอบตัวไคออส มันเริ่มดูดพลังชีวิตของเขาไปเรื่อยๆ เอเลนมองดูไคออสทรุดลงอย่างหมดแรง เธอรู้ทันทีว่า เธอเป็นคนเดียวที่ช่วยเขาได้ พอเถอะ ฉันไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ เอเลนตะโกน เธอสูดลมหายใจลึก และใช้พลังของเธอเป็นครั้งแรก แสงสีฟ้าพุ่งออกมาจากร่างของเธอ ส่องกระจายไปทั่วมหาสมุทร คลื่นพลังทำให้เงามืดกระเด็นออกไป อัสทรอสกรีดร้องด้วยความโกรธ ไม่ได้ เจ้าไม่ควรมีพลังนี้กลับมา และทันใดนั้น ร่างของมันก็เริ่มเปลี่ยนไป มันเริ่มเผยร่างที่แท้จริงของมันออกมา อัสทรอสไม่ใช่แค่เงามืดธรรมดา ร่างของมันเริ่มเปลี่ยนเป็นมังกรเงาสีดำขนาดมหึมา เงาแผ่ขยายปกคลุมทั่วมหาสมุทร มันคืออสูรเงามืดที่กลืนกินอาณาจักรแห่งจันทราสมุทรเมื่อหลายร้อยปีก่อน เจ้าทั้งสองไม่มีวันชนะข้า อัสทรอสกล่าว มันสะบัดปีก ทำให้กระแสน้ำหมุนวนเป็นพายุใต้น้ำ เอเลนและไคออสถูกพัดกระเด็นออกจากกัน นี่เป็นศึกสุดท้าย ที่จะตัดสินชะตาของมหาสมุทร